สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวีเช่นเคยนะครับ อยู่ในช่อง Channel เครื่องทำน้ำแข็งพารวยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดเช่นเดิมครับ วันนี้ก็ต้องปกปิดแมสกันนิดนึงเนาะปิดแมสนะครับ ป้องกันในด้านของโควิด วันนี้วีอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านกริตชยาน้ำแข็งหลอดนะครับ เป็นกลุ่มลูกค้ารายใหม่ครับ ที่สนใจทำธุรกิจน้ำแข็งนะครับ อยู่ที่อำเภอนากลางตำบลตำบลกุดดินจี นะครับ พื้นที่นี้เนี่ยโอ้โหร้อนร้อนเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วเราอยู่ปราจีนเราก็ร้อนแต่เราวันนี้อยู่หนองบัวลำพูเราก็ร้อนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูในด้านของการติดตั้งเครื่องชุด เอส เอ็ม อี หนึ่งพัน กิโลต่อวันนะครับ เป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้ทางคุณจรัสนะครับ เจ้าของกิจการเนี่ย เอ่ออยากได้มากๆเลย แต่ที่ดินยังไม่เสร็จเลย วันนี้มีแค่หลังคา แล้วก็มีแค่พื้นเรียบนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร เชิญตามมาเลยครับ ชุด เอส เอ็ม อี หนึ่งพัน กิโลต่อวันนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกค้าต้องเตรียมให้ทางบริษัทนะครับ เป็นแท้งน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรจำนวน สอง แท้ง หรือให้ดีก็เป็นจำนวนแท้ง ที่ขนาด สองพัน ลิตรเลยก็ได้ เพื่อที่จะในชุด เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ย เราจะแถมในด้านของให้มาก็คือเครื่องกรองน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะครับ ผลิตน้ำดื่มวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อวันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเขาก็คือการที่เราจะใช้น้ำบาดาล หรือน้ำประปาภูมิภาค น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ หรือน้ำประปาชุมชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อผ่านเข้ากับเครื่องกรองตัวนี้แล้วเนี่ยน้ำที่ได้มาเนี่ยก็จะมาใส่ในแท้งนี้ คุณภาพเขาก็คือจะเท่าน้ำดื่ม นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการฟีดน้ำนะครับ เข้าเครื่องทำน้ำแข็งเรา ก็จะผลิตน้ำแข็งออกมานะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ที แอล หนึ่งพัน นะครับ เป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่ขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อวัน นะครับใช้เวลาระยะเวลาการผลิตประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีต่อรอบนะครับรอบหนึ่งเนี่ยน้ำแข็งจะตกมาประมาณ ยี่สิบสาม กิโล ด้านในถังครับถังเนี่ยหน้ากว้างนะครับ ถังตัวนี้หน้ากว้างเมตรหกสิบนะครับลึกเมตรสี่สิบนะครับสามารถเก็บน้ำแข็งได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยกิโลกรัมต่อวันนะครับหรือสามสิบกระสอบนะครับ ด้านในถังเนี่ยเนื่องจากมันมีความลึก ค่อนข้างลึกเราก็เลยมีตัวคาดนี้ให้เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถโกยน้ำแข็ง นะครับเข้ามาใช้งาน แล้วเราก็มีที่ตักน้ำแข็งให้ด้วยนะครับ <laughs> โอเค ตัวเครื่องทั้งหมดเนี่ยทำจากสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งโครงเลย ต่อมาเนี่ยเราก็จะมีในด้านการให้ถังน้ำแข็งขนาดแปดร้อยลิตร บรรจุน้ำแข็งได้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับหรือประมาณยี่สิบกระสอบซึ่งมาถัวเฉลี่ยแล้วสามสิบกับยี่สิบ ก็จะทำให้ชุดนี้สามารถมีการเก็บน้ำแข็งได้เต็มที่นะครับมีสต็อกน้ำแข็งได้ถ้าเวลาผลิตออกมาเต็มจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีในด้านของเครื่องซีลถุงพร้อมกับถุงพลาสติกสิบกิโลและหนึ่งกิโลนะครับมาให้จำนวนห้าสิบกิโล นะครับก็หลายพันใบอยู่นะครับให้เราสามารถใช้ขาย กับชุมชนนะครับเพื่อให้เขามั่นใจว่าเราไม่ได้ใช้กระสอบแต่เราใช้ถุงพลาสติกกันสิ่งสกปรกได้ดี นะครับ ต่อมาเราก็จะมีตู้แช่สิบแปดคิวตัวนี้สิบแปดคิวเปิดสองฝั่ง ให้สะดวกต่อการใช้งาน นะครับ สามารถแช่และเก็บน้ำแข็งได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้เราเอาถุงน้ำแข็งนะครับขนาดเล็กถุงละหนึ่งกิโลเนี่ยเหมือนในเซเว่นนะครับถุงยูนิคเนี่ยมาเก็บในในตัวนี้ เก็บได้รวมๆประมาณหนึ่งร้อยถุง นะครับสามารถที่จะสต็อกเอาไว้ขายลูกค้าหน้าร้านได้ วันนี้ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งครับเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าจะสร้าง ในด้านของรายได้ในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ให้ทุกคนที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่เนี่ย มีรายได้ กับครอบครัวนะครับมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรมั่นใจได้ว่าจะได้ สร้างรายได้ให้ครอบครัวสร้างความมั่นคงได้นะครับวันนี้ พามาดูเป็นตัวอย่างของร้านกริตชยาน้ำแข็งหลอดนะครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอนากลางนะครับตำบลกุดดินจี นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้พื้นที่ไหน หรือต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษา เราจะมีทีมงานนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะมีในด้านของด้านล่างที่คอนเทนต์หรือด้านท้ายคลิปก็จะมีช่องทางการติดต่อต่างๆ ฝากผู้ชมนะครับที่วันนี้กำลังดูอยู่นะครับ ช่วยติดตามนะครับว่าในคลิปถัดไปเนี่ยวีเนี่ยจะไปแนะนำ พื้นที่ไหน แล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่อยากให้มั่นใจครับ ปั้นน้ำเป็นเงินจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เครื่องเครื่องนี่จะทำงานอัตโนมัติเนาะเวลารอบรอบการผลิตเนี่ยรอบหนึ่งจะประมาณยี่สิบเจ็ดถึงประมาณสามสิบสองกิโล
คือรอบหนึ่งก็คือประมาณสามสิบ
น้ำหนักอ่าน้ำหนัก
น้ำหนัก
เวเวลาประมาณสามสิบนาที
สามสิบนาที
ครับยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ สามสิบสองนาทีประมาณเนี่ย หลังหลังจากน้ำบ่มีแมงกานีสบ่มีธาตุเหล็กบ่มีกลิ่นบ่มีสีแล้วก็กรองหินปูนออก
ใช่
อ่า
ปูน
พอกรองหินปูนแล้วก็จะมีสาร พี พี โพโพลีเดฟตัวหนึ่งกรองพวกอาจจะมีเศษมีตะกอนหลุดมานะครับ พอกรองตัวนี้ปุ๊บน้ำใสตัวนี้คุณภาพน้ำดีแล้วก็เข้า ปั๊ม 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 อาร์ โอ ปั๊มแรงดันสูงนะตัวนี้ได้ปั๊มจะแม่ประมาณยี่สิบเก้าใบพัดปั๊มต่อนะ อัดอัดน้ำอัดน้ำที่สะอาดอะเข้าใส่กรอง อาร์ โอ ใส่กรองตัวนี้จะ หกร้อย หกพันลิตรต่อมือสองใส่
มันสบายครับแน่นอน คือว่าเครื่องน้ำแข็งกับผลิตเขาก็มีเวลาว่างเฮ็ดงานตัวอื่นเฮ็ดอย่างอื่นครับคือเวลาว่างมันจะหลายมันจะสูงแล้วก็ขายง่าย เพราะว่าคนกิน ทุกบ้านอะทุกเงี้ยนกินน้ำแข็งครับผมแล้วก็ใส่น้ำแข็งหลายครับผม อืมบ่เยอะครับผม จะเยอะสำหรับ ผู้ที่บ่กล้า ถ้าผู้ที่กล้าเฮ็ดบ่หลายครับ บ่มีเงินก็เฮ็ดได้ครับกู้ได้ยืมได้ต้องลงทุนครับธุรกิจคือการเสี่ยงเนี่ย ครับผม เพราะว่าจังไดก็บ่เสี่ยงเพราะว่าเป็นของกิน อ่าต้องกินต้องทุกกินทุกต้องใช้ทุกมื้อ
ผลิตน้ำแข็ง
ครับผมอ่า แนะนำเพราะว่าหนึ่งก็สบายขายง่ายครับมีเวลาเฮ็ดตัวนี้จะเป็นงานเสริมครับบ่เป็นงานหลักเพราะว่างานหลักของเขาก็มีเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่หน้าอยู่แล้วตัวนี้มันมันใส่เวลาผลิตของมันเมื่อมันเต็มถังเขาก็มาเก็บมากับขายครับตัวนี้จะจะเป็นงานเสริมได้ครับบ่เป็นงานให้เป็นงานหลัก แต่ทั้งสองอ่ะหลักทั้งหลักทั้งเสริมครับผม
มีเวลาว่างไป
มีเวลาว่างหลายครับผมในการผลิต
ทำบุญด้วย
ครับผมอืมผมคิดว่าน่าจะเป็น ของสดของกินของแซ่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหลายขึ้นครับ อ่าเขาต้องใส่ความเย็นแล้วถ้าไฟไฟฟ้าอย่างเดียวมันจะหาไฟดับ มันจะ ของเสียหลาย
ก็ขาดน้ำแข็งบ่ได้
มันมันจะขาดจะขาดน้ำแข็งมาได้ของทุกอย่างต้องใช้ความเย็นครับผม ถ้าแซ่อย่างก็ต้องต้องเย็นไว้ก่อนนะครับซึ่งให้เข้าถึงจะลงทุนธุรกิจนี่ครับผม
แช่ได้ทุกอย่างแช่ผักแช่หยังได้ทุกอย่าง
ประมาณนี้ครับ